มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล ปรัชญาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย อุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น วิสัยทัศน์ภายในปีพ.ศ. 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นผู้นำการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อบูรณาการพันธกิจสัมพันธ์กับการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน แผนปฏิบัติราชการระยะ 3 ปี พ.ศ. 2563 ถึง 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แผนปฏิบัติราชการเรื่องที่ 1 ยกระดับคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการเรื่องที่ 2 การผลิตและพัฒนาครู แผนปฏิบัติราชการเรื่องที่ 3 การวิจัยและนวัตกรรมสู่การพัฒนาท้องถิ่น แผนปฏิบัติราชการเรื่องที่ 4 การพัฒนาระบบบริหารจัดการ แผนปฏิบัติราชการเรื่องที่ 5 การพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 673 คน จำแนกตามประเภทสายงานดังนี้ สายวิชาการจำนวน 383 คน สายสนับสนุนจำนวน 290 คน ข้าราชการจำนวน 104 คน พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 435 คน พนักงานราชการจำนวน 29 คน พนักงานผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญจำนวน 7 คน พนักงานโรงเรียนสาธิตจำนวน 35 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 51 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 9 คน และลูกจ้างชาวต่างชาติจำนวน 3 คน ด้านจำนวนนักศึกษา มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 7,116 คน ตามระดับชั้นดังนี้ ระดับปริญญาตรีจำนวน 6,874 คน ระดับปริญญาโทจำนวน 77 คน ระดับปริญญาเอกจำนวน 16 คน และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 149 คน กองนโยบายและแผน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วิสัยทัศน์ ข้อมูลทันสมัย หัวใจสถาบัน สร้างสรรค์คุณภาพการศึกษา โครงสร้างการบริหารและบุคลากรดังนี้ รองศาสตราจารย์ สมเจตดวงพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ดร.จักรกฤษ พงษ์อินวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผนและกิจการพิเศษ นางสิริพรจันทพล ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน นายประดับพงษ์บรรพลา รักษาการในตำแหน่งหัวหน้างาน งบประมาณและติดตามงบประมาณ นางชิชมนวิชัย รักษาการในตำแหน่งหัวหน้างาน นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นายยศพัฒน์อาสานอก นักวิชาการสถิติ และหัวหน้าศูนย์ U2T นางสาวศิริรัตน์โสธรรมมงคล นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นางสาวธัญลักษณ์ ชุพิพัฒน์ ผู้ปฏิบัติงานบริหาร นางสาวพัชรีทองอุที ผู้ช่วยนักวิจัย นายธีรวุฒิ ม่วงนนทศรี ผู้ช่วยนักวิจัย และนางสาวเจนจิรา โสธรรมมงคล ผู้ช่วยนักวิจัย ด้านงบประมาณ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มีงบประมาณในการบริหารจัดการทั้งสิ้น จำนวน 499,637,810 บาท โดยจำแนกเป็นงบประมาณแผ่นดิน จำนวน 386,745,700 บาท งบประมาณรายได้ จำนวน 118,892,110 บาท โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จำนวน 26,271,500 บาท มีโครงการหลักจำนวน 9 โครงการ ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาท้องถิ่น จำนวน 6 โครงการได้แก่ 1. พัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก 2. ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น เพื่อขยายตลาดภูมิปัญญา University as a Marketplace 3. ยกระดับการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็ก 4. พัฒนาสื่อวิดิทัศน์เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 5. พัฒนาฐานข้อมูลชุมชน เพื่อเสริมสมรรถนะภาคีเครือข่ายการพัฒนาท้องถิ่น 6. ยกระดับคุณภาพสังคมสูงอายุ และเตรียมความพร้อมสู่วัยเกษียณ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนาครูจำนวน 1 โครงการได้แก่ ยกระดับมาตรฐานสมรรถนะบัณฑิตครูสู่ความเป็นเลิศ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การยกระดับคุณภาพการศึกษาจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ 1. พัฒนาสมรรถนะภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับคุณภาพนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสำหรับศตวรรษที่ 21 2. สร้างอัตลักษณ์บัณฑิตวิศวกรสังคม คนของพระราชา ค่าของแผ่นดิน โครงการสำคัญประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างกระบวนการทำงานในรูปภาคีเครือข่ายชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จำนวน 5 ล้านบาท และโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือ U2T ระยะที่ 1 และเพิ่มเติมในเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม พ.ศ.
2564 มีพื้นที่บูรณาการจำนวน 20 ตำบล ประกอบด้วย จังหวัดเลยจำนวน 17 ตำบล และจังหวัดขอนแก่นจำนวน 3 ตำบล จ้างงานจำนวน 409 คน เป็นบัณฑิตจบใหม่จำนวน 203 คน ประชาชนจำนวน 112 คน และนักศึกษาจำนวน 94 คน โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือ U2T ระยะที่ 2 มีพื้นที่บูรณาการ จังหวัดเลยจำนวน 72 ตำบล จ้างงานจำนวน 1,140 คน เป็นบัณฑิตจบใหม่จำนวน 720 คน ประชาชนจำนวน 360 คน นักศึกษาจำนวน 360 คน และรวมการจ้างงานทั้งสิ้นจำนวน 1,549 คน